สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับจองพี่ฟายมาแล้วนะครับผมมา หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผมเนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลาผมวันนี้ก็เลยมาทำคลิปครับผมวันนี้ก็อยู่ข้างถนนเลยครับผมเนี่ยอยู่ที่หน้าร้านผมเองนะครับผมคือ ผมได้อะไรวะ ผมได้ไปสั่งนะครับผมคือเป็นมือถือนะครับผมจากออนไลน์มานะครับคือตอนนี้ก็เป็นกระแสค่อนข้างแรงนะครับผมกับการสั่งมือถือและได้เขียงนะครับผมก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะผมจะได้เขียงไหมนะผมก็เลยไปสั่งมาจาก เพจหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมพูดแค่นี้พอก็ไปสั่งมานะครับผมเป็นมือถือนะครับผมเป็นรุ่น vivo Y53 นะครับผมคือ ผมแค่อยากจะลองสั่งมาดูผมไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะผลิตมาประมาณ 4-5 ปีคืนหลังนะครับผม 4-5 ปีที่แล้วนะครับแต่ว่า ก็อยากจะลองดูว่าผมว่าสั่งมาแล้วมันจะได้เป็นเขียงไหมผมก็เลยลองสั่งมาดูนะผมคือแต่ร้านนี้นะผมคือ มี COD นะครับผม บางเคสนะผมที่ผมเจอนะผมก็มีเหมือนกันนะครับผมมี COD นะครับผมแต่เปิดออกมาก็ยังเป็นเขียงเหมือนเดิมนะผมก็เลยไปสั่งมาผมตัวนี้ก็เป็นมี COD ด้วยนะครับแล้วก็ร้านนี้นะครับผมเขาบอกว่า เขาอนุญาตนะผมเขาบอกว่ากรุณาถ่ายวิดีโอขนาดเปิดกล่องพัสดุให้เลยนะครับผมเนี่ยเขาอนุญาตให้เราถ่ายได้นะผมสามารถถ่ายได้เลยนะครับผมเนี่ย ร้านนี้นะผมเนี่ยเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นเขียงหรือเปล่านะครับผมหรือมันจะเป็นอะไรนะผมคือเราต้องดูนะครับผมมา เรามาดูกัน มาเรามาแกะกันเดี๋ยวผมเอาเนี่ยผมใช้กรรไกรนะครับผมเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะออกมาเป็นเสียงอาจจะมีเสียงดังเล็กน้อยนะผมว่าตอนนี้เราอยู่ที่ข้างถนนนะผมดูนี่ข้างถนนเนี่ยเสาไฟครับผม ข้างถนนแล้วผมเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย นี่เรามาลองดูครับผมว่ามันจะได้เป็นเสียงไหมนะผมเนี่ยแต่ร้านนี้เขาก็บอกว่าถ่ายวิดีโอไว้นะผมนี่ผมก็ถ่ายวิดีโอไว้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมเนี่ย มันจะได้เป็นเขียงไหมนะครับผมเราก็ยังไม่รู้ครับผมเราก็ต้องลองดูครับผมคือมันเป็นกระแสค่อนข้างแรงนะครับผมก็เลยอยากลองดูครับผม ตัวนี้ผมลืมบอกตัวนี้นะผมเป็น มูลค่า 1,500 บาทนะครับผมเนี่ยของชิ้นนี้ 1,500 บาทนะผม ที่โดนๆนะครับผมในโลกอินเทอร์เน็ตก็จะอยู่ประมาณ 1,500 1,290 นะครับผม 1,990 จะเป็นสั่งซื้อแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือนะผมก็จะโดนแกะออกมาเป็นเขียงผมไอ้ตัวนี้นะผมถ้าเกิดเป็นเขียงก็น่าจะเป็นเขียงเล็กไม่นั้นก็ได้ไม้จิ้มฟันมานะครับผมเนี่ย แต่ละร้านแต่ละเพจไม่เหมือนกันนะผมบางที่ผมเปิดออกมากลายเป็น หินลับมีดนะครับผมเนี่ยกลายเป็นหินกลายเป็นอะไรไม่รู้เป็น ลังกระดาษเป็นทิชชู่นะครับผมแล้วแต่ส่วนมากจะเป็นเขียงนะครับผมที่เป็นกระแสมาแรงนี่จะเป็นเขียงนะครับผมเนี่ย เรามาดูกัน แต่ร้านนี้นะผมก็ มีแบบโอนแล้วก็ปลายทางด้วยนะครับผมนี่เฮ้ย อันนี้ได้เป็นสายชาร์จมานะครับผม สายชาร์จ โอ้โห บ่งบอกได้เลยครับผมมีโลโก้ขึ้นให้ด้วยครับผม30 บาทน่าจะเป็นสายชาร์จแบบ ไม่ รุ่นพอใช้ได้นะครับผมอันนี้30 บาทครับผมเขาแถมมาให้นะครับผมสายชาร์จ30 บาทเนี่ย30 บาทนะครับเนี่ย อาจจะมีเสียงดังเล็กน้อยนะครับผมว่าผมอยู่ข้างถนนเลยนะครับผมมาถ่ายข้างถนนเลยครับผมเนี่ย30 บาทนะครับผมเนี่ยเห็นไหมโฟกัสไหมให้กล้องดูหน่อย เห็นไหมกล้องเนี่ย30 บาทนะผมแล้วก็เนี่ย มันใช่ไหมเนี่ยมันเขียงหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆดูดิ มันเขียงหรือเปล่า เดี๋ยวเอาลงกล่องก่อนนะเนี่ย เขียงหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน มันใช่เขียงไหม เรามาดูกัน ก็กันกระแทกอย่างดีนะครับผมโอ้เพื่อนๆไม่ใช่นะครับผมเนี่ยเป็นมือถือนะครับผมเนี่ย นี่เป็นมือถือนะครับผมอันนี้คือ ที่ผมสั่งไปเลยนะผมไอ้ตัวนี้นะผมก็คือ vivo Y53 นะครับผมเนี่ยให้เพื่อนดูปั๊บ อันนี้ไม่ได้บอกร้านนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ก็เลยเอาแค่นี้พอนะครับผมคืออยากจะรู้ว่าถ้าเราสั่งออนไลน์มันเราจะได้เขียงหรือได้มือถือนะครับผมสรุปว่าผมได้ที่ผมได้มาก็เป็นมือถือนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับผม เป็นมือสองนะครับผมอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผมถ้าเกิด จ่ายแบบโอนจะเหลือลดเหลือ 1,400 บาทนะครับผมแต่ผมเอาปลายทางครับผม เน้นชัวร์ด้วยนะครับผมก็เลยได้มา 1,500 บาทนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมตัวนี้ก็ สั่งมาจากในเพจนะครับผมในโลกออนไลน์นะครับผมไม่บอกที่ไหนนะครับผมเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะผมก็ผมสั่งมาแล้วได้มือถือนะครับผมเนี่ยจริงนะครับผมเนี่ย ได้มือถือจริงไม่ได้เขียงนะครับผมไม่ได้เขียงนะผมได้เป็นมือถือนะผมก็สำหรับใครนะครับผมที่จะซื้อนะผมก็ เลือกดูดีๆนะครับผมเลือกเพจดีๆนะครับผมเพจที่ มีรีวิวนะครับผมรีวิวหลังการขายมีอะไรที่มีคนไปคอมเมนต์นะครับผมเกี่ยวกับว่า ร้านนี้ที่เขาขายเป็นยังไงแม่ค้าน่ารักได้ของเร็วส่งของตรงเวลาอย่างนี้นะผมให้ดู ที่รีวิวเป็นอันดับแรกเลยนะครับผมแล้วก็2คือเรื่องราคานะครับผมราคาต้องไม่ถูกเกินไปนะครับผมคือของดีไม่มีถูกเกินไปนะครับผม ดูที่รีวิวแล้วก็ดูที่ราคาด้วยนะครับผมถ้าเกิดถูกไปอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมต้องดูดีๆด้วยนะครับส่วนมากที่คนที่จะหลงเชื่อนะผมก็จะเป็นอยู่ที่ราคาเห็นราคาถูกก็เลยซื้อนะครับผมแต่เอาจริงๆแล้วนะผมก็ ดูดีๆดีกว่านะครับผมว่าดูเลือกดูหลายๆร้านนะครับผมแต่ร้านก็ไม่เหมือนกันนะผมก็ ไปดูรีวิวหรือไม่ก็สอบถามคนที่เคยสั่งซื้อนะครับผมว่าร้านนี้เป็นยังไงนะครับผมได้ของจริงไหมนะครับผมส่งของเร็วไหมตรงเวลาไหมนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้ที่ให้มาก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ได้แค่ตัวเครื่องแล้วก็ ตัวเครื่องมานะครับผมก็กล่องก็ไม่ใหญ่นะครับผมเนี่ยแต่ว่าร้านนี้นะครับผมก็ดูนะครับผมก็ดูรีวิวเราดูคอมเมนต์นะครับจากที่แม่ค้ากับ ลูกค้าได้พูดคุยกันนะครับผมแจ้งเลขพัสดุอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ให้เพื่อนๆเช็คดูก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็ไม่เห็นว่าใช่ราคาถูกเกินไปจะสั่งอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมเราต้องดูดีๆครับผมแต่ว่าร้านนี้ผมเขาบอกว่า กรุณาถ่ายวิดีโอด้วยนะผมกรุณาถ่ายวิดีโอขนาดเปิดกล่องนะครับอันนี้ผมก็ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะผมขนาดที่ผมเปิดกล่องนะผมอาจจะมีเสียงดังเล็กน้อยไม่น้อยแล้วก็เยอะเลยนะผมเพราะว่าผมอยู่ข้างนอกครับผมเนี่ย ก็ใช้ไมค์ด้วยนะครับเนี่ยก็จะอยู่อันนี้เป็น COD นะครับผมเนี่ยก็ แพ็กเกจก็มาอย่างดีนะครับผมก็มีบุบนิดหน่อยนะครับผมเนี่ย สรุปแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย แล้วก็มีให้สายชาร์จแต่หูฟังไม่มีครับผมมีสายชาร์จมาให้ สายชาร์จ <laughs> สายชาร์จเพื่อนๆดู มันยาวไปไหมเพื่อนๆดู <laughs> นิดเดียวเองนะเห็นไหม นิดเดียวเอง ก็30 บาทเนาะครับเพื่อนๆนี่ก็ได้แค่นี้ก็ คุ้มแล้วนะครับผมเนี่ยก็เป็นสายชาร์จมานะครับผมมีสายชาร์จมาให้30 บาท ไม่ต้องถามนะครับว่ารู้ได้ไงเขาเขียนไว้ครับนี่30 บาทเขาติดไว้ให้เลยครับผม30 บาทครับผมสายชาร์จ ของแถม ไม่มีหูฟังให้นะครับผมร้านนี้ก็สรุปว่าไอมือถือครับไม่ได้เขียงนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับผมก็ เลือกดูดีๆครับผมเลือกร้านดีๆมีรีวิวนะครับผม สามารถเลือกดูได้นะครับผมมีหลายร้านเยอะแยะ ร้านดีก็มีครับผมเนี่ย ก็สามารถเล่นได้นะครับมันดูมันเล่นได้นะครับผมโอ้มีแบตให้อยู่ครึ่งนึงนะครับผมมีแบตครึ่งนึง เดี๋ยวเปิดแสงหน้าจอเพื่อนดูหน่อยนิดนึงโอ้ ก็เปิดสุดแล้วนะเพื่อนๆดู เดี๋ยวทัชสกรีนให้ดูเข้าไปใกล้เพื่อนๆดู เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย ก็สามารถเล่นได้นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมก็ vivo Y53 นะครับผมvivo Y53 นี่แหละครับผมสั่งซื้อเป็นตัวนี้ไปนะครับแต่ว่าก็ได้มานะครับผมเนี่ย แล้วก็มันตัวนี้นะครับผมมันผลิตประมาณ4 ปี 5 ปีที่แล้วนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมแค่ลองสั่งมาให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับผมเนี่ยสั่งมาให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าเราสั่งของออนไลน์นี่เรามีสิทธิ์ได้เขียงไหมนะครับผมแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เขียงนะครับผมได้เป็นมือถือนะเนี่ยได้เป็นมือถือเล่นได้ของจริง เนี่ยผมลองทดสอบสั่งดูเฉยๆนะครับผมว่ามันจะสามารถได้จริงไหมนะครับผมเนี่ย นะก็สามารถได้จริงนะครับผมเนี่ยไม่มีอะไรแถมมาให้นะครับผมโอมีไม่มีอะไรแถมมาให้ฟิล์มเฟิร์มไม่ได้ติด แล้วก็ ถามว่าเป็นรอยไหม เป็นรอยไม่มากนะครับผมแบบตำหนิถ้าเกิดพูดถึงเกรดนะครับผมก็จะอยู่ประมาณ ไม่ถึงกับเกรด A ประมาณเกรด B เกรด C นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดูแย่เกินไปนะดูสิไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่คือมันแบบ แบบมันสวยเลยแหละครับผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีรอยนะครับ จะมีแค่เหมือนเป็นรอยขนแมวนะครับนิดนึงมันเป็นรอยขนแมวนิดเดียวที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเนี่ย ก็ วันนี้ก็มา รีวิวให้เพื่อนดูเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับยังไงก็จะมาทำคลิปลงบ่อยๆทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเลือกดูให้ดีก่อนซื้อนะครับผม